ไม่อ้วนก็เป็นเบาหวานได้ค่ะ เบาหวานแฝงไร้อาการนะคะ แต่ทำลายร่างเงียบๆนะคะ เบาหวานไม่ได้เกิดกับเฉพาะคนที่ชอบกินหวานเท่านั้นนะคะ แต่เกิดจากน้ำตาลในเลือดสูงแบบเรื้อรังค่ะ จนทำให้ตับของเราอ่อนล้านะคะ สิ่งที่น่ากลัวคือคนจำนวนมากค่ะ มีเบาหวานแฝงคือน้ำตาลนะคะ เริ่มสูงแต่ยังไม่สูงพอจะเรียกว่าเบาหวาน ซึ่งตอนนี้แหละค่ะคือตอนที่เราต้องรีบแก้นะคะ อาการที่มักถูกมองข้ามเลยนะคะ มีอาการอ่อนเพลีย ง่วงหลังมื้ออาหารค่ะ หิวบ่อยนะคะ ปากแห้งกระหายน้ำค่ะ น้ำหนักลดลงนะคะ หรือแม้แต่กินเท่าเดิมนะคะ แผลหายยากหรือติดเชื้อง่ายค่ะ กลุ่มคนที่เสี่ยงนะคะ คนในครอบครัวค่ะที่เป็นเบาหวาน น้ำหนักเกิน โดยเฉพาะคนที่มีพุงค่ะ กินหวาน กินแป้ง กินน้ำอัดลมบ่อย ขาดการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ วิธีที่จะดูแลเลยนะคะ ตรวจน้ำตาลในเลือดค่ะ อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะคะ ลดแป้งน้ำตาลค่ะ หรือน้ำอัดลม กินโปรตีนนะคะที่ดี ไขมันดี และใยอาหารค่ะ เดินเร็วในทุกๆวันอย่างน้อย สามสิบ นาที ลดน้ำหนักค่ะ ลงเพียงแม้แต่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะช่วยได้มากนะคะ เบาหวานไม่ได้เกิดในวันเดียวค่ะ แต่มันจะค่อยๆนะคะ ซ่อนตัวอยู่ แล้วเล่นงานเราทีละเล็กน้อยค่ะ อย่ารอให้สายเกินแก้นะคะ รีบดูแลสุขภาพร่างกายของเรากันนะคะ ใครที่มีอาการยังไงคอมเมนต์มาคุยกับเปิ้ลได้ค่ะ ฝากกดติดตามและฝากแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะคะ